Hello?
Peekaboo.
หาเลาะเบิ่งสวนแต่เช้าเด้อ อากาศบ่ดีเด้อปีนี้นี่บอกเลย สุเทียนบอกงามก็นี่แล้วก็มันบ่แค่แก่นเนาะอันนี้มันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนบัดนี้ สามมื้อร้อน สองมื้อหนาวไปจังซี่หนาวแบบหนาวบ่แม่นหนาวธรรมดาเด้อากาศมันเย็น บัดนี้ผักก็ชะลอการเติบโตเนาะมันเตี้ยมันแคะแกนไปเลยของข่อยน่ะนะ สุปีนบอกสิงามก็หนีว่าซั่นเถาะ สังเกตดอกทานตะวันข่อยเนาะ ปกติมันสิอั่น สูงท่วมหลังคาเลยทุกปีเบิ่งคลิปเก่าๆข่อยได้เด้อ ปีนี้แล้ววะ ต้นงามอยู่แต่ว่าหันเตี้ยแค่แกน แต่ว่าต้นงามอยู่เด้ อืมเป็นดอกล่ะเห็นปะ อืม อันนี้ต้นข้าวโพดข่อยตัวนี้กับต้นบักนาวเบิ่งละบักนาวนี่เฮาปลูกอันที่ไปซื้อหน่วยมันมาน่ะเนาะบ่แม่นหน่วยเหลืองๆเด้ หน่วยเขียวๆบักนาวเฮาอีหลีนี่หน่วยน้อยๆนี่น่ะ นี่ข่อยเอามาปลูกหกเดือนนี่เนาะอยู่ในไฟนั่นสี่เดือนเอาออกมาข้างนอกสองเดือนก็เป็นหกเดือนมันในต้นบักใหญ่เลยเห็นบ่ ข่อยเอาลงอันนี้มันอยู่ในกระถางข่อยก็เอาเลยเอาลงดินเบิ่ง เพราะว่าปีหน้านี่เออปีนี้ถ้าหิมะมานี่บ่เอาเข้าบ้านบ่ได้แล้วมันท่วมหลังคาใต้บ้านใต้ถุนบ้านไอ้สั้นใต้ดินนะ มันเข้าบ่ได้แล้วมันสูงสูงท่วม ก็เลยตัดสินใจโอ้เอาลงซะ ก็อาจสิตายหรือบ่ตายก็บ่ฮู้นะ ก็มันเอาเข้าบ่ได้แล้วเนาะอ่อนซ่อนปานใดก็เลยก็เอาเข้าบ่ได้แล้ว บ่มีอันกินเฮากินเฮา ถ้ามันมีมันก็หนาวมันก็สิตายคือเก่าน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งต้นอันนั้นข่อยต้นไอ้ ต้นกล้วยข่อยก็งามงามพุ่นน่ะ ต้นใหญ่มันตายพี่กายเห็นบ่อยู่คลิปเก่าข่อยเด้อถ้าอยากฮู้ว่าข่อยซื้อหนอมันมาปลูกที่นี่สูงบักสูงกำลังสิเป็นนั่นกำลังสิเป็นง่าเออกำลังสิเป็นนั่นนั่น คล้ายๆว่ากำลังสิเป็นปีเห็นนะ บัดนี้หิมะมา นึกว่ามันสิบ่ตายตายบ่ยังฮอดโคตรมัน พอดีได้หนอมันข่อยก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เอาแล้วเอานอมันนอบักหลายนึงเด้แต่ว่าข่อยเอาเข้าบ้านแค่สองนอนึงเนาะนั่นก็พอดีได้เก็บไปเฮ็ดแนว ต้องเอาเข้าบ้านน้ำอีกละปีนี้น่ะ เสียดายมันบ่อยากให้มันตายคือตรงนี้ตรงนี้ยังว่าสิบ่ตายก็ยังตาย นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะหม่องเก่ามันนี่ต้นนี้ใหญ่ปีกายนี่ต้นใหญ่เฮ็ดคั้นส้มกินดีอยู่ คั้นส้มเนื้อกินอยู่ใบมันน่ะ อันนี้ต้นอันบักกูดข่อยนี่ อันนี้ก็อยากลงดินอยากลงดินเด้ แต่ยามันบ่ยั่ง แต่ละเลี้ยงมันไว้นี่ล่ะมันได้กินน้ำมันอยู่เนาะสามสี่ปีแล้วเด้อเออสามปีละสองสามปีละสิสามปีแล้ว สองปีกว่านี่อายุเขาน่ะเนาะสองปี หน่อยๆ บ่ถึงสี่ดอกไปเนาะเออสองสองปีกว่าท่อนละ กว่าหน่อยๆสองสามเดือนมันบ่งามคัก เขียวปื้อรถ ฝนบ่ตก หดน้ำเช้ากลางวันเย็นเอาหั่นนะ ขยันหดเอา ก็เบิ่งต้นบักทั่วข่อยแหน่สะล่อเลยต้นบักทั่วข่อยนี่บ่ใหญ่ อากาศมันบ่ดีสุปีนบ่ได้กินแล้วปานนี้ได้ตำแล้ว คือว่าหั่นล่ะเนาะ เห็นแล้ว สุปีนบ่ท่วมหลังคาแล้วต้นไอ้ท่านตะวันข่อยแต่ว่างามน่ะงามโพดนั่นล่ะ งามแต่ว่าเขาบ่ใหญ่ได้ซ้ำนี่แค่แกนน่ะนะเออมันแคละ แบบมันกำลังสิใหญ่บัดนี้ มันมาหนาวอาทิตย์วังหันหนาว หนาวบัดนี้ก็ไอ้หยุดสะงัก สิเป็นไปบ้านนี่เห็นบ่ เอ้าอันนั้นหมาติหมางามบ่นี่หมานี่ <laughs> หมางามบ่นี่หมาหล่อไหมลูกแม่หนึ่ง หมาหล่อไหม พี่จอด ไอ้ทัดคิดเด้อ ผลทางผลกระเสียน ต้นท่านตะวันเด้อ มุมเก่า เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเลาะไปเบิ่งอันสิไปจอบบักแอปเปิลเขา บักแอปเปิลมันกำลังใหญ่ กำลังเหลี่ยมนะนะใหญ่และล่ะกำลังเหลี่ยม กำลังสิได้เป็นนางมัดซี่ไปหาอันสอยเบิ่นบักแอปเปิลแล้ว แอปเปิลข้างรั้วตัวจังหน่อย เอาออกมาออกมาออกมาลูกออกมา จอด เอามานี่เลย ลืมปิดประตูท่านตัวปกติมันบ่เข้าเด้บ่ลูกข่อยนี่ออกมาลูกมาโอ้ยลูกข่อยนี่คนเก่งมาลูกมา เข้าไปสวนแม่สิครับ มะเขือเทศนั่นน่ะ เคยเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดหัว เฮ็ดหัวล้อมไว้หมามันบ่เข้าเนาะนอกจากสิเปิดประตูไว้คือบางหัน มันก็ค่อยเข้าไป สุปีไล่ย่องกันอยู่กับลูกชาย มาสองตัว อืมอืมอืม อันนี้จักต้นหยังดอกข่อยเอามาปลูกอัน จะเป็นคะน้าหรืออันกะหล่ำบ่บ่รู้จัก จำบ่ได้ งามอยู่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังสารเคมีก็บ่ได้ใส่ ก็ปลูกตามยถากรรมแต่ว่าหันแบบ ดินมันดีอยู่แล้วนะเฮียนข่อยน่ะนะ ข่อยว่าได้พอปลูกหยังก็ติดเบิดซุอย่างแม่พุ่นน่ะมักมี่ข่อยก็งามงามเลยต้นขนุนน่ะ งามมากเลยนะ ต้นขนุนต้นบักอีหยังล่ะมะเขือพ่วง มะเขือพ่วงปีที่แล้วเนี่ยก็สามสิบสี่สิบต้นเนาะเอาเข้าบ้านแค่สี่ห้าต้น เอาออกมาพอทีนี้เอาออกมาหมากัดบด หมาขี้ดื้อข่อยเอาไปกัดเหงามันมุนเบิดยังเหลือต้นเดียว แกบ่ยังแนว อืมตอนว่าในเฮ็ดหัวนะเอาไปออกเอาออกบ้านไปปลูกหมากัดยอง เออดื้อ ไหนแม่พูดถึงใครใครดื้อ นี่เบิ่งบักทั่วข่อยแล้ว ต้นบักทั่วข่อยเห็นบ่ มันก็งามอยู่มันหันบ่ใหญ่เนาะมันทันได้ใหญ่ ยังรอสวนกับหมาเอาเอาเอาแม่นหยังล่ะโก้งดากขี่สมโอ้ยลูกข่อย